พี่ฟิล์มมาแล้ว พี่ฟิล์มมาแล้ว โอ้รีบรีบเรียกนะ โอ้ รีบมาหาน้องจะหกล้มเลย เป็นอะไรมากหรือเปล่านี่ เอาน้องฟิล์มจะไปไหน <laughs>
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนคะ
ไปโรงงานกระดาษค่ะ
ไปทำอะไรลูก
ไปนอนเล่นค่ะ ไปสูดอากาศ
โอ้ไปสูดอากาศที่โรงงานกระดาษเหรอ เหรอคะสุพรรณษา ว้ายทำไมน่ารักอย่างนี้นี่ ลมหนาวเข้ามาแล้วนะครับช่วยช่วยช่วยครับผม พี่ฟิล์มบอกว่าจะพาหนูสาไปนอน สูดอากาศ เย็นๆนะครับ ที่โรงงานกระดาษนะครับผม ครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ เอาไปกันเลย ไปก่อนนะคะ <laughs> พี่ฟิล์มหนักพี่ฟิล์มไม่ไหว นู่น คุณตาเกตมาแล้ว คุณตาเกตมาแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
คุณตาเกตไปไหนมา
ไปเอารถไปซ่อมมา
มาลูกมา อย่าไปกวนคุณตา อย่าไปกวนคุณตา
ไปแล้วไปแล้ว
แน่ กวนคุณตาอยู่ได้เนาะสุพรรษานี่ ถึงแล้วถึงแล้ว เอาตรงไหนดีพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจัดแล้วครับ ตอนนี้กำลังจะจัดที่นอน โอ้ยอยากช่วย น้องอยากช่วยหรือเปล่า โอ้ยแพนด้าเลยเนาะ ชอบไปเห่าเขา ให้หนูช่วยไหมพี่ฟิล์ม ช่วยจับเร็ว ช่วยพี่ฟิล์มจับเร็ว ช่วยพี่ฟิล์มจัดที่นั่งเร็ว ที่นอนเร็ว ช่วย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  ต้องหันหัวมาทางทิศตะวันออกนะ ถูกต้องแล้วทิศตะวันออก พี่ฟิล์มจะนอนนี่เหรอ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูครับว่า น้องหมาน้องช้าง กับพี่ฟิล์มนะครับ เขาจะน่ารักขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เขากำลังจัดเตรียมที่นอน เตียงนอนนะครับนอนเล่นนะครับ พี่ฟิล์มนอนแล้วครับตอนนี้ นอนสบายเลย ทั้งน้องหมาน้องช้างนะครับ เรียกน้องมานอนด้วยวะ
มาเร็วมานอนแล้ว นอนแล้ว
นอนเล่นเร็วห้องนอนไม่ใช่เหรอ
นอนเล่นแล้ว เร็วนอนแล้ว นอนแล้ว
นอนเล่นกันเร็ว
นอนแล้ว
พี่ฟิล์มนอนแล้วเห็นไหม
นอนแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ดูสุพรรณษาจะทำอะไรครับ น้องหมาก็กวน กวนอยู่ได้น้องหมานี่แพนด้านี่
สาวมานอนแล้วมามามา
อากาศดีดีแล้วนอนเล่นแล้ว
นอนแล้ว
นอนกับพี่ฟิล์มแล้ว นอนเล่นด้วยกันแล้ว อากาศดีดีมากแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วสุพรรณษายืนหลับ พี่ฟิล์มหายไปจะเป็นอย่างไร กลับบ้านมาพี่ฟิล์มหายแล้ว พี่ฟิล์มก็กลับบ้านแล้ว ตามหาพี่ฟิล์มของเขานะครับ พี่ฟิล์มหายแล้ว เขาไปบ้านมั้ง ไม่เจอหรอกปะกลับบ้านปะ มากลับบ้านมาแล้วมากลับบ้านมา หาไม่เจอหรอกเขากลับบ้านแล้วปะเร็วมา กลับบ้านแล้วปะ ไม่เจอหน้าพี่สาวนะครับ กระวนกระวาย มันรู้หรือเปล่าครับว่า พี่อยู่ข้างบนนะครับผม ไหนเรียกพี่ฟิล์มอ่ะเรียกก่อน พี่ฟิล์ม เรียกก่อน พี่ฟิล์มเรียกพี่ฟิล์มอ่ะ พี่ฟิล์ม ไม่เห็นเรียกเลย เขาไปถึงไหนแล้วนั่นพี่ฟิล์มอ่ะ ไม่ใช่เขากลับบ้านกับคุณแม่เหรอ เอาเรียกก่อนเรียกก่อน เรียกก่อนเร็ว เรียกพี่ฟิล์มก่อนว่ะ เรียกพี่ฟิล์มอ่ะพี่ฟิล์ม เรียกเร็วพี่ฟิล์มอยู่ไหน นู่นมาแล้วนู่น พี่ฟิล์มมาแล้ว พี่ฟิล์มมาแล้ว โอ้รีบรีบเรียกนะ โอ้ รีบมาหาน้องจะหกล้มเลย เป็นอะไรมากหรือเปล่านี่ โอ้พี่ฟิล์มขึ้นไปเล่นข้างบน หกล้มเลยรีบลงมาหาน้องเมื่อกี้ โอ้รีบแรงรีบแรง ลุกไหวไหมล่ะ ลุกไหวไหม โอ้เป็นห่วงเป็นห่วงพี่ฟิล์มครับ ช่วยพี่ฟิล์มเร็ว ช่วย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  ช่วยพี่ฟิล์มช่วยพี่ฟิล์ม ช่วย ช่วยพี่ฟิล์มช่วยพี่ฟิล์ม ช่วยพี่ฟิล์มมา ดึงขึ้นดึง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 พี่ฟิล์มขึ้นแล้วดึง ดึง ยกขึ้น ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น พรรษาครับ ยืนเฝ้าพี่ฟิล์มครับผม ยืนเฝ้าเลยเหรอ ทั้งกอดทั้งคลำพี่สาวครับ เหมือนจะอยากบอกว่าหนูก็ง่วงเหมือนกันพี่ฟิล์ม ดูสายตาครับซึมสลือแล้ว แต่หนูจะนอนยังไงเนี่ย ตาสุพรรษาจะหลับแล้วครับ ง่วงก็นอนหวะละ ยืนจนหลับแล้วครับ เย็นสบายครับ บรรยากาศที่นี่ โรงงานกระดาษ หลังจากที่พี่ฟิล์มขึ้นไป สูดอากาศบนบ้านนะครับผม เนี่ยครับสุพรรษาก็โอ้ ครวญครางครับไม่เจอพี่สาว เดินวนหาครับนึกว่าพี่สาวไปไหน พอได้ยินเสียงพี่ฟิล์มปุ๊บก็ ส่งเสียงเลยครับรีบวิ่งมาพี่ฟิล์มก็รีบลงมาหาครับจนหกล้มครับผม กองอยู่หน้า บันไดนี่แหละครับสุพรรษาก็ดิ้น ดิ้นน้อยดิ้นใหญ่เลยครับว่าพี่ฟิล์มเป็นอันตรายครับผม ส่งเสียงเหมือนบอกว่า เป็นห่วงพี่ฟิล์มมากเลยนะครับ โอ้โห คลิปนี้น่ารักมากเลยนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นอนอิ่มหรือยังน้องฟิล์ม อิ่มแล้วเนาะ กลับบ้านกันปะ สุพรรษาเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา โอ้โหระวังระวัง เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับหลังจากที่มานอนสูดอากาศกัน จุบน้องหน่อยวะโอ้ย อ้าวบอกท่านผู้ชมก่อน
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ